ค่ะช่วงนี้ขอให้สนุกกับคณะซิ่งซูซ่า
อุ้ย ได้ว่ะได้ว่ะ
เสียงปรบมือดังๆนะครับ
อุ้ย ให้มันได้ ไปอีก เฮ้ยลูกเดียวลูกเดียวเฮ้ยลูกเดียวลูกเดียว
ขอบคุณประธานในพิธีการแล้วกันนะครับผมนะ
เฮ้ย
ไกล
เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
เบิดอะไร
อ๋อซาบาทได้กี่ลูกครับ
ไม่ส่งคืนจะรอ สาย
ย้ายเอ้ยย้ายพื้นที่ในการยิงนี่ครับ ระหว่างตำรวจกับพยาบาลนะครับ
ต่อมาทุกคนครับออกคนทุกคนจากนักร้องสักหน้าสักโชว์ในแล้วกันครับ
พี่สาวกับพ่อนะครับใครจะยิงได้แม่นกว่ากัน
สิบสี่กุมภาพันธ์และทางที่มอบแด่เธอ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามปวดเหงา จากไปกลัดเสีย หัวใจ เบาเมา เมื่อเราก็เศร้ามันคงผ่อนคลาย สิบสี่กุมภาพันธ์และทาง ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มาเธอ เอาใจน้องสังเกตทางที่คุณกับมังอาบางศาสนาละเจ็ดกับเขาดังพักกัดเธอต้องมองตากับนี่นะนั่นทำไมเนื้อไม้ซึ่งเป็นกระต่ายไม้สังก็หัวยอมซ้อมอะไรเสลัดมวยนั่งเสลือตำตำบทปากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาคนไหนจะปรารถนาลงพื้น